พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักเปาโลสอนให้มองถึงความหมายของพิธีการเข้าสุนัตที่แท้จริง เพราะหากการเข้าสุนัตแสดงถึงการปฏิบัติตามสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดแล้ว การมีความเชื่อในพระเยซูเจ้าซึ่งเป็นพระบุตรที่พระเจ้าทรงประทานมา จะไม่ยิ่งแสดงถึงความเชื่อที่มากกว่าหรือ ดังนั้นเจตจำนงที่แท้จริงของพระเจ้าในเรื่องนี้ จึงไม่ใช่เพียงแค่การทำตามกฎบัญญัติ แต่ต้องเป็นการมีความเชื่อและการปฏิบัติต่อความเชื่อในพระองค์ เพราะการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติจนสำเร็จ มักทำให้เกิดความจองหองอย่างที่ชาวยิวหลงคิดว่าตนเองนั้นได้ทำดีอย่างมากมายแล้ว เปาโลได้กล่าวถึงตัวท่านและบรรดาผู้มีความเชื่อทั้งหลาย ที่ล้วนได้รับการเข้าสุนัตอย่างแท้จริง ตามความหมายที่พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ ท่านได้ทำตามพระบัญญัติอย่างเคร่งครัดตั้งแต่แรกเกิด รวมทั้งชาติกำเนิดของท่าน และความกระตือรือร้นในการทำหน้าที่ก่อนการกลับใจ ท่านก็ได้เป็นฟาริสีที่เคร่งครัดและเบียดเบียนพระศาสนาจักร ไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นที่ตำหนิได้ในการทำหน้าที่ที่เป็นไปตามพระบัญญัติ แต่การกระทำหน้าที่เหล่านั้น ก็ไม่ได้ช่วยทำให้ท่านได้พบกับความรอด ตราบจนท่านได้พบกับพระเยซูเจ้า ที่ทรงเสด็จมาพบท่าน เปาโลได้ละทิ้งสิ่งต่างๆที่ได้ทำ ซึ่งเป็นดังการเชื่อมั่นในฝ่ายกาย ท่านละทิ้งสิ่งที่เคยคิดว่าเป็นประโยชน์ตามอย่างในโลกนี้ หันมาติดตามพระเยซูเจ้าที่ให้สิ่งที่มีประโยชน์แก่ท่านอย่างมากมาย การกระทำของเปาโลสะท้อนว่า ท่านสามารถคิดคำนวณถึงผลที่ได้ หรือความสูญเสียในกิจการของท่านได้อย่างดีคริสตชนก็ต้องสามารถใคร่ครวญผลดีผลเสียในการทำสิ่งต่างๆในชีวิต อย่างที่เปาโลได้มองถึงสิ่งต่างๆที่ว่า หากเป็นไปเพียงชีวิตฝ่ายโลก ไม่มีชีวิตฝ่ายจิตที่สัมพันธ์กับพระเจ้า สิ่งทั้งหลายนั้นแท้จริงแล้วไม่ได้นำประโยชน์สุขใดมาให้ชีวิตอย่างแท้จริงเลย ท่านเห็นว่า ข้าพเจ้าเห็นว่าทุกสิ่งไม่มีประโยชน์อีกเมื่อเปรียบเทียบกับประโยชน์ล้ำค่าคือการรู้จักพระคริสตเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า แล้วเราคริสตชนจะเลือกเดินตามแนวทางของท่านหรือไม่ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเยซูเจ้าช่วยให้เราได้พบประโยชน์ใหญ่หลวงในพระองค์
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับถึงแล้วนั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด